สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ MotorMotive แหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์ระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอยกันมานาน นั่นก็คือ John Deere 6M รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และบอกได้เลยว่ามีการอัปเกรดทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ได้อย่างครบครัน เมื่อมองครั้งแรกจอห์นเดียร์ 6M 2026 โดดเด่นด้วยสีเขียวเข้มสไตล์คลาสสิกคู่กับล้อสีเหลืองอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่อยู่คู่กับเกษตรกรทั่วโลกมานานหลายสิบปี ดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้น ฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้โค้งมนพร้อมช่องระบายอากาศที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น ไฟหน้าแบบเลด2ดวงขนาดใหญ่ส่องสว่างได้ไกลและชัดเจนแม้ทำงานในเวลากลางคืน ขนาดตัวรถมีความสมดุลเหมาะกับงานในฟาร์มทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนการขนส่งหรือการใช้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ความสูงและความกว้างของล้อถูกคำนวณมาอย่างดีเพื่อให้การยึดเกาะพื้นดินยอดเยี่ยม แม้ในพื้นที่ลื่นหรือดินโคลนก็สามารถทำงานได้อย่างมั่นคง ในส่วนของขุมพลังจอห์นเดียร์ 6M 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษล่าสุด ให้กำลังแรงม้าสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อน พร้อมระบบเกียร์ Power Quad Plus ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว ทำให้การทำงานต่อเนื่องไม่สะดุด เครื่องยนต์ยังถูกปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ช่วยลดต้นทุนในระยะยาวซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่เกษตรกรยุคใหม่ให้ความสำคัญมาก ห้องโดยสารของรุ่นนี้ก็ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ขับขี่ พื้นที่ภายในกว้างขวางกระจกบานใหญ่รอบคันให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยม เบาะนั่งแบบปรับอัตโนมัติรองรับสรีระเพื่อลดความเมื่อยล้าระหว่างการทำงานยาวนาน คอนโซลควบคุมถูกจัดวางให้ใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลดิจิทัลแสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน ทั้งรอบเครื่องยนต์ความเร็วอุณหภูมิและข้อมูลการทำงานของอุปกรณ์ต่อพ่วง นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศที่ทำงานเงียบและเย็นสบายแม้ในวันที่อากาศร้อนจัด ช่องเก็บของภายในห้องโดยสารถูกเพิ่มขึ้นเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริงของเกษตรกร ไม่ว่าจะเก็บเครื่องมือเอกสารหรือแม้แต่เครื่องดื่มก็สะดวกสบาย ในด้านเทคโนโลยีจอห์นเดียร์ 6M 2026 มาพร้อมระบบ Precision Agriculture ที่ช่วยให้การทำงานมีความแม่นยำสูง เช่นระบบนำทางอัตโนมัติด้วย GPS ที่สามารถควบคุมการวิ่งเป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้งตามที่กำหนดได้ ลดการซ้ำซ้อนขององค์การทำงานและประหยัดเชื้อเพลิง รวมถึงระบบวิเคราะห์ข้อมูลการทำงานผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ทำให้ผู้ใช้งานสามารถติดตามประสิทธิภาพและวางแผนการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบไฮดรอลิกในรุ่นนี้ก็ถูกปรับให้มีแรงดันและอัตราการไหลสูงขึ้น รองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นไถผานเครื่องหยอดเมล็ดหรือเครื่องตัดหญ้าระบบควบคุมไฮดรอลิกแบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้การปรับระดับและแรงกดเป็นไปอย่างแม่นยำ ทำให้ได้ผลงานที่สม่ำเสมอ โครงสร้างตัวรถใช้วัสดุที่แข็งแรงทนทานต่อการใช้งานหนักและสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ผ่านการทดสอบความทนทานในสภาพอากาศสุดขั้ว ทั้งร้อนจัดและหนาวจัดเพื่อให้มั่นใจว่ารถแทรกเตอร์รุ่นนี้สามารถทำงานได้ในทุกภูมิประเทศและทุกฤดูกาล อีกหนึ่งความน่าสนใจคือระบบดูแลรักษาที่ง่ายขึ้น จุดตรวจสอบต่างๆ ถูกออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวก ฝาถังน้ำมันเปิดง่าย และมีระบบกรองป้องกันสิ่งสกปรกเข้าไปในเครื่องยนต์ ระบบหล่อลื่นและของเหลวต่างๆ มีเซ็นเซอร์ตรวจสอบอัตโนมัติช่วยเตือนผู้ใช้เมื่อถึงเวลาบำรุงรักษา จอห์นเดียร์ 6M 2026 ยังมีระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบป้องกันการพลิกคว่ำ ROPS ระบบเบรกไฮดรอลิกที่ตอบสนองเร็ว และไฟสัญญาณรอบคันเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพการทำงาน ในด้านความคุ้มค่าหลายคนอาจมองว่าราคาของจอห์นเดียร์ 6M 2026 อยู่ในระดับพรีเมียมแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพความทนทานและเทคโนโลยีที่ช่วยลดต้นทุนระยะยาวแล้ว ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าโดยเฉพาะสำหรับเกษตรกรหรือผู้ประกอบการที่ต้องการเครื่องจักรที่พร้อมใช้งานได้หลายปีโดยไม่ต้องซ่อมบ่อย เสียงเครื่องยนต์ของรุ่นนี้ก็เป็นอีกจุดที่หลายคนประทับใจ เสียงเดินเรียบและเงียบกว่าเดิม ช่วยลดมลภาวะทางเสียงในพื้นที่ทำงาน การสั่นสะเทือนของตัวรถก็ถูกลดลงด้วยการปรับปรุงระบบกันสะเทือนและยางคุณภาพสูง ภาพรวมแล้วจอห์นเดียร์ 6M 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถแทรกเตอร์ธรรมดา แต่เป็นคู่หูทางการเกษตรที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นอย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์ที่สวยงามเทคโนโลยีล้ำสมัยและความทนทานที่เป็นตำนานของจอห์นเดียร์ทำให้รุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปี 2026 และนี่ก็คือรีวิวแบบละเอียดของจอห์นเดียร์ 6M 2026 จาก MotorMotive ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจได้ชมกันแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ